ฝนตกบ่อยครับ เอารถยกสูงไปครับ 1.9 LDA ตัว Space Cab คันนี้ได้ Space Cab Highlander มันคือตัวยกสูงแล้ว ลุยน้ำได้สูงสุด 80 เซนติเมตรนะจ๊ะคันนี้นะ เกรดรุ่นจะเป็นเกรด LDA เลขไมล์ 48,000 โล warranty ศูนย์อยู่ครบครับ 3 ปี 100,000 โล เป็นตัวเขี้ยวหน้ากุดโลโก้ ISUZU โครเมียมขนาดใหญ่กันชนหน้าสภาพสวยไม่แตกไม่มีรอยขนแมวครับ ไฟหน้าเกรดตัวท็อป LED ตัว U ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ 2 นิ้วครับตัวนี้ แล้วดูครับล้อแม็กขอบ 17 ครับ เกรด LDA จะต้องเป็นแม็กลายนี้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้หมดแล้ว ยางใหม่4เส้นช่วงล่างปีกนกทำความสะอาดให้ครับ มองเข้าไปครับ สีดำสวยเลยครับ บันไดข้างมีให้เบ้ามือเปิดกันรอยตัวลาย Kevlar มาดูภายในครับเบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีขาวกระจกปรับไฟฟ้า เบาะหลังแคบเบิกให้ใหม่อีกหนึ่งลูกครับนี่ กุญแจรีโมทครับพวงมาลัยถุงลมคู่หน้า ไฟหน้าออโต้วัดรอบวัดความเร็วเลขไมล์48,000 โลครับเลขไมล์น้อยมากๆ มีจอให้เท่ากับตอนนี้ต้องได้กล้องถอยหลังไปแน่นอนครับ กล้องถอยหลังระดับ 4K ครับ มองเห็นนู่นไฟตาตั้งใหญ่ข้างหลังเลยครับนี่ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ถอยหลัง งัดนิดนึงนะจ๊ะ เบรกมือแบบดึงครับ multifunction ถุงลมคู่หน้า คอนโซลสภาพสวย ฟิล์ม 40 60 รอบคันกระจกหูช้างพับไฟฟ้าทั้งหมด ช่องเก็บเหรียญไฟหน้าตั้งได้ครับนี่ สภาพสวยนะพี่นะคันนี้นะ ซุ้มโป่งล้อของ Highlander ซุ้มจะอยากงอกกว้างนิดนึง ไม่ต้องกลัวล้อล้นครับ แม็กไลเนอร์มีให้ไฟท้ายตัวท็อป Full LED เลยจากคันนี้สี่เหลี่ยมครับ สวยๆเลยพี่ฝาท้ายมา เปิดมาตะเข็บซ้ายเดิม ตะเข็บขวาเดิม พื้นกระบะสวยเนียนไล่ฟ้าหลังไฟเบรกตัวที่ 3 อยากดูออปชั่นตัวไหน โทรหาปุ้ยที่เบอร์ 0849949496 เครื่องยนต์ 1.9 ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้าย รองรับน้ำมันดีเซลเท่านั้น B10 B7 พรีเมียมได้หมดนะจ๊ะ แต่ว่ารับรถเป็นหน้าที่ให้ปุ้ยเติมน้ำมันให้ลูกค้าเต็มถังจ้ะ เบาะพับเก็บได้อย่างนี้เลยพับนอนไปเลยจ้ะตัวนี้ไม่ได้แอร์ตอนหลังนะ ถ้าเป็นแอร์ตอนหลังต้องเอาตัว Z เท่านั้นนะพี่นะ ตัวนี้เกรด LDA นะ แต่รถแคบแอร์ถึงอยู่แล้วครับ มาดูห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์ 1.9 ครับ 150 แรงม้าครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวเลยเลขไมล์48,000 โล รถปี 2022 เข้าศูนย์เช็คระยะหมดแล้วครับ เครื่องยนต์เงียบแป๊ดเลยครับพี่คันนี้ เบรกเบบี้ให้ท่อเดิม cat ยังอยู่เทอร์โบเดิมน็อตฝาเดิมไม่ขยับแขนขวาเดิมแก้มเดิมคานหน้าเดิมจุด mark หม้อน้ำอยู่ครบเซ็นเตอร์อยู่ครบ น้ำมัน power แดงสวยเลยนะ แผ่นเพจสวยใสเรียบเนียนเลยครับคันนี้นะ ในห้องเครื่องพวกนี้ครับ ซื้อไปจบแล้วครับกรองอากาศ กรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้หมดแล้ว คันนี้เลขไมล์48,000 โลครับ 1.9 LDA แคปยกสูง ราคาครับผม เท่าไหร่ ลืม 545,000 บาท เราทำกันแบบเร็วๆครับ ใครสนใจคันนี้ครับ โทรหาปุ้ยที่เบอร์ 084 994 96 ใครมาไม่ถูกครับ อย่าลืมโทรหาปุ้ยนะ เต็นท์รถของปุ้ยตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ